เซนครับ Official
เมื่อพระจันทร์เต็มดวง ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องออกโรงแล้วนี่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ย พระจันทร์เต็มดวงแล้ว ทีนี้แหละก็ถึงเวลาที่คนอย่างเรา เจ้า อ่า มนุษย์ค้างคาวนะคะ หรือว่าตัวแทนของปีศาจ จะต้องออกไปแกล้งผู้คนยามราตรี โอ้โห รอเวลานี้มันนานเหลือเกินนี่ รอเวลานี้มานานแล้ว เมื่อถึงเวลาตอนคืนเนี่ย คนที่มี คนที่เป็นปีศาจอย่างเราเนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่ออกล่าหามนุษย์เพื่อที่จะมาแกล้ง โอ้โห แล้วช่วงนี้เนี่ย ก็ยิ่งใกล้ที่จะเป็นวันฮาโลวีนแล้วด้วย เรายิ่งต้องรีบหาหมู่บ้านมาแกล้งใหญ่เลยอะ เราต้องบิน บิน บิน บินคืออะไรก่อน เราบินขึ้นไปแตะพระจันทร์ก็ได้ เราบินลงมาก็ได้ นี่เราไม่แตกต่างอะไรจากนางฟ้าเลยนะ แต่ขอโทษค่ะ พอดีว่าแบบว่าเราเป็นค้างคาวไง เราก็ต้องรีบแก้ผู้คน ไป เรารีบไปหาหมู่บ้าน เพื่อที่จะแกล้งผู้คนกันดีกว่า <laughs> ไหนๆก็จะใกล้วันฮาโลวีนสักทีแล้ว อ้าว หมู่บ้านอยู่แค่นี้เอง โอ้โห ไม่ไกลไม่ไกลจากสิ่งที่คิดเลยนะ ดูดิ อ่า ส่องสว่างสดใสยามราตรี ผู้คนต่างสุขสันต์ เพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย จะต้องมาเจอกับราชินีแวมไพร์อย่างฉัน ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่แวมไพร์อย่างฉันไม่ดูดเลือดคนหรอกนะ เขาเลิกดูดเลือดคนกันไปนานแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยเขากินผักกันแทน น้ำผลไม้สีแดงก็สามารถทดแทนกันได้ โดยเฉพาะน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูดเลือดคนนะ แต่เราเนี่ยก็ยังทำให้ตัวเราดูน่าเกรงขาม โดยการแกล้งคนไปทั่วยังไงล่ะ เฮ้ย เริ่มชักสนุกแล้วสิ หืม หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย จะต้องมีอะไรให้ทำเยอะแยะแน่นอนเลยอ่ะ ไหนลองไปคุยกับชาวบ้านกันหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ รู้จักดิฉันไหมคะ ฮัลโหล เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย คนแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาคุณเลย อ๋อ พอดีฉันมาจากปราสาทหลังเก่า ที่เขาเนี่ยถูกทิ้งร้างเอาไว้นะคะ เออ อย่างนั้นเหรอ ที่นี่มีบ้านว่างนะ ถ้าคุณสนใจแล้วก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้เลยนะ เช่าบ้านอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้ว ที่นี่เนี่ยชาวบ้านใจดีกันนะ แล้วก็ให้บ้านเช่าคุณได้ง่ายๆเลยแหละ อย่างนั้นเองเหรอคะ ใช่แล้วใช่แล้ว ยังไงเธอก็ลองมาดูกันก่อนนะ อืม โอเคค่ะ คนหมู่บ้านนี้ไม่รู้จักเราจริงเหรอเนี่ย นี่เราเป็นถึงราชินีแวมไพร์ใช่นะ หรือว่าฉันลืมเอามงกุฎมา ฉันเป็นถึงราชินีแวมไพร์ใช่นะ ทำไมล่ะ ทำไมพวกเขาถึงไม่รู้จักฉัน มันตกยุคไปแล้วเหรอ ฉันหลับไปกี่ปีเนี่ย ฉันหลับไปประมาณ สองพัน ปีแล้วเหรอ สองพัน ปีทุกคนก็ต้องจดจำฉันอยู่สิ สมัยก่อนฉันน่าเกรงขามจะตาย คนพวกนี้ไม่รู้ฤทธิ์อะไรซะแล้ว ต้องรีบไปหาคนแกล้งสักหน่อยแล้วล่ะ อืม โอ้โห บ้านนี้อยู่กันเยอะดี ลองเข้าไปคุยกันหน่อยดีกว่า เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะ เธอเป็นใครเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆเดินเข้ามาได้ บ้านนี้เป็นบ้านส่วนตัวนะ อ๋อ พอดีหนูเป็นผู้หญิงหลงทางมานะคะ แล้วหนูขอวางของนิดนึงได้ไหมคะ อืม ก็ได้นะ เอาไปวางไว้บนโต๊ะตรงนู้นเลย โอเค นี่ เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย เธอไปเอาหัวคนมาจากไหนเนี่ย อ๋อ พอดีว่าหนูเนี่ยไปฆ่าคนมาค่ะ แล้วหัวคนเนี่ยมันหนักกระเป๋าไปหน่อย ไม่ทราบว่าวางได้หรือเปล่าคะ โอ้โห วางได้แน่นอนสิ ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยตามล่าหาหัวคนมานานแล้ว อ้าว เอา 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 เอาไปทำไมล่ะคะ เออ หัวคนเนี่ยนะ มันเป็นแบบว่าของที่สมัยนี้เขาชอบกันเนี่ย เอาไว้ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย แต่ แต่ แต่ว่านี่หัวของจริงเลยนะคะ อืม ก็ใช่นะสิ เขาเอาไว้ตกแต่งบ้านกันในวันฮาโลวีนอะไรเงี้ย โอ้โห ดีนะที่เธอมีมาด้วยเนี่ย ดีเลยดีเลย ฉันขอซื้อต่อห้าสิบละกัน ซื้อหัวคนในราคาห้าสิบเนี่ยนะคะ ก็ใช่นะสิ ที่นี่เขาขายกันห้าสิบนะ อ๋อค่ะ เอา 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 เอาไปเลยเถอะค่ะ ให้ฟรีจริงๆ เออ ขอบคุณมากนะ โอ้โห หมู่บ้านนี้มันแปลกคนจริงๆ เราเป็นถึงขนาดราชินีแวมไพร์เลยนะ ทำไมไม่มีใครกลัวเราเลยล่ะ พี่กีเนี่ยก็เอาหัวคนไปวางต่อหน้าเลย แต่แบบเขาก็ดันตื่นเต้นดีใจซะงั้น ว่ามีคนเอาหัวคนมาวางไว้ให้อ่ะ หมู่บ้านนี้เริ่มทำฉันกลัวแล้วสิ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านคนปกติกันไหมเนี่ย สองพันปีนี่มันเปลี่ยนไปได้เร็วขนาดนี้แล้วเหรอดวงจันทร์ คนมันเปลี่ยนกันไปได้เร็วขนาดนี้เหรอ โอ้โห เขาไม่กลัวอะไรฉันเลยอ่ะ ลองไปแกล้งบ้านอื่นดีกว่า ลองเอา โอ้โห บ้านหลังนี้ ต้องแกล้งด้วยการวางของแล้วแหละ นี่เน่ นี่ นี่ นี่วางไงดี นี่ นี่ วางเยอะๆ นี่ วางงี้ไปเลย วางงี้ นี่ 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 โกรธหรือเปล่า โกรธหรือเปล่ารำคาญหรือเปล่า นี่ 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 อ๋อฮะ โอ้โห คุณเนี่ยตกแต่งบ้านได้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ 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 ตกแต่งบ้านเหรอคะ อืม ก็ดูสิ คุณเอาฟักทองหน้าตาน่ารักน่ารักพวกนี้มาวางไว้ในบ้านเต็มไปหมด สวยงามมากๆเลย ฟักทองน่ารักเหรอคะ ใช่แล้ว โอ้โห ฟักทองรูปลูกตาเนี่ยนะ น่ารักที่สุดเลย อ๋อ จริงเหรอคะ ที่นี่เขาคิดกันอย่างนี้เหรอคะ โอ้โห สมัยนี้ใครๆเขาก็ชอบฟักทองกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ โอ้ ทำให้รู้สึกเหมือนสมัยก่อนเลย จริงเหรอคะ มัน มันไม่น่ากลัวหรอกเหรอคะ เอ้ย น่ารัก ใครว่าน่ากลัว ฟักทองพวกนี้น่ารักจะตาย อ๋อ จริงเหรอคะ จริงสิ ฉันหมดมุกแล้ว หมู่บ้านนี้แกล้งคนกลัวไม่ได้เลย ทำไมล่ะ เราเอาทั้งฟักทองก็แล้ว ทั้งหัวคนก็แล้ว มันคือสิ่งที่คนสมัยก่อนกลัวมาก คนสมัยก่อนเนี่ย แค่เห็นฉันเขาก็วิ่งเพ่นป่าแลบกันแล้ว แล้วทำไมคนสมัยนี้ถึงไม่กลัวอะไรกันเลยล่ะ เป็นไปได้ไหมว่า ฉันอาจจะหลับนานเกินไปหน่อยอ่ะ เพราะว่าคนที่นี่ดูไม่กลัวอะไรกันเลย แล้วทำยังไงดีล่ะ ถ้าเขาไม่กลัวกันแบบนี้ ฉันก็ต้องไม่มีความสุขอะสิ โอ้โห ฉันอาจจะต้องไม่มีความสุขไปอีก สองพัน ปี เพราะฉันต้องนอนหลับแล้วก็รอเวลาที่เหมาะสมออกมาอีกครั้งหนึ่ง ทำไงดีล่ะ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ เฮ้ย ฉันคิดไม่ออกเลยแฮะ หรือว่า ฉันจะใช้วิธีสกปรกกันดีล่ะ <laughs> วิธีสกปรกของฉันเนี่ยนะ เลื่องชื่อลือชามากๆเลยล่ะ เป็นวิธีที่ฉันไม่อยากจะใช้ แต่ฉันก็ต้องทำอะนะ ต้องวิ่งไปแปะ ที เอ็น ที ใส่บ้านแต่ละหลัง นี่ แล้วก็จุดทีละหลังยังไงล่ะ นี่นี่ ฝากของไว้หน่อยได้ไหมคะ โอ้ ได้เลย เธอวางเลยนะ โอ้โห บล็อกสีแดงๆนี่คืออะไรกันเลย อ๋อ บล็อกสีแดงๆตรงนี้ก็เป็นของขวัญนะคะ พอดีว่าพอหนูฟื้นขึ้นมา เออ เออ ฟื้น ฟื้นแล้วไม่ใช่ พอหนูเดินทางมาหนูก็ได้ของขวัญมาด้วยอะค่ะ โอ้โห ใจดีจริงๆเลยนะ งั้นเอาไปให้แต่ละบ้านแต่ละหลังเลยเด้อ เออ โอเคค่ะ <laughs> ไม่รู้ซะแล้ว วันนี้เรียกว่า ที เอ็น ที คนหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะ ทำไมของที่คนรู้จักดันไม่รู้จัก ของที่ไม่รู้จัก ก็ไม่รู้จัก อ่ะ งงตัวเองเหมือนกันแล้วที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไร ขอฝากวิธีไว้หลังละลูกละกันนะคุณลุง นี่เอาไปเลย แล้วก็ นี่แน่ ค่อยๆระเบิดไปทีละหลัง โอ้ย นี่ไง เป็นไงล่ะ ต้องเล่นอย่างนี้สินะ พวกนี้ถึงจะสนใจ อึ๊บ โอเค ไป ไปหลังอื่นต่อไป นี่แน่ ต้องเล่นอย่างนี้สินะ เออ คุณลุงคะ คุณลุงได้ยินเสียงอะไรไหมคะ หนูตกใจเหมือนกันเลยค่ะ เออ เสียงอะไรเลย โอ้ คนหมู่บ้านนี่หูหนวกอะนะ อ้าว เวรกรรม งั้นเดี๋ยวคุณลุงคอยดูนี่นะคะ นี่ มันคือของขวัญสุดวิเศษเลยค่ะ คุณลุง จริงเลยไหนดูดิ อือ เฮ้ย โอ้ เออ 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 บ้านฉัน เออ นี่ นี่เธอทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โห ฉันจะแจ้งตำรวจ ฉันจะแจ้งตำรวจ โอ้โห ต้องจับ ต้องจับ คนแบบนี้ต้องจับ เฮ้ย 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 เขา เขา อุ้ย เฮ้ย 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 ไม่ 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 ฉันห้ามโดนจับ ฉันห้ามโดนจับ ฉันหนีดีกว่า <laughs> นี่ต้องใช้แผนนี้สินะ คนสมัยนี้ ไป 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 หนีไปก่อน นี่ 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 ไป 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 เฮ้ย โอ้โห ฉันรู้แล้วว่าต้องแกล้งคนยังไง ต้องเอา ที เอ็น ที ไประเบิดบ้านสินะ ได้เลย หมู่บ้านต่อไปเนี่ย โดนฉันระเบิดไม่เหลือแน่ โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคน คลิปนี้สนุกไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โต้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยโต้ก็ลาไปก่อนนั่นเองนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โต้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็ไปรอดูกันเลย